สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในลุคแวมไพร์สาว <laughs> พยายามคุมโทน คุม character ให้ดูแบบขรึม ให้ดูลึกลับดูน่ากลัว แต่ทำไม่ได้ เพราะว่านะคะในช่วงนี้นะคะก็เป็นวันที่ใกล้เข้ามาแล้ว เทศกาลฮาโลวีนซึ่งเป็นเทศกาลที่รักมากๆส่วนตัวนะคะ ก็แต่งมาทุกปีทุกปีทุกปีแล้วคือแต่งเต็มมากนะ ไม่ใช่แบบเล่นๆง่ายๆ แบบเอาเลือดมาทาเอาอายไลเนอร์มาขีดเป็นแผล no เราแต่งเต็มมากลางานได้ลาเลยนะคะ เพื่อจะแต่งหน้า เพราะว่าเราชอบมากจริงๆนะคะ แต่วันนี้เราก็หยิบมาลุคหนึ่ง ซึ่งนี้ลุคแบบง่ายๆ แต่งตามได้ไม่ยากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นลุคที่ยังสวยอยู่ ไม่น่ากลัวเกิน ไม่เลอะเทอะ ดูแบบเซ็กซี่หน่อยๆ วันนี้นะคะ คอนเซปต์ของเราก็คือเราจะต้องแต่งฮาโลวีนที่ไม่ใช้เครื่องสำอางแปลกประหลาดอะ คือไม่จำเป็นที่เราจะต้องซื้อเครื่องสำอางใหม่ เออว่าง่ายๆก็คือใช้เครื่องสำอางที่เรามีอยู่แล้วนะคะ มา adapt มาประยุกต์ใช้ โดยที่เราไม่จะต้องซื้อสี paint หรือซื้ออะไรที่เราเอามาแล้วเราจะใช้ได้ครั้งเดียว เราก็จะสังเกตเห็นว่าผิวของดิฉันนะคะมีความซีด มีความขาว เพราะเราใช้รองพื้นผิดเบอร์ เราไปหารองพื้นใครก็ได้ วันนี้เราอาจจะต้องยืมรองพื้นเพื่อนบ้าน ลุคที่ดูขาวแล้วก็ดูซีดกว่าปกติ รวมถึงสีสันบนใบหน้าค่ะ เราก็จะใช้เป็นสีแดง อมม่วง อมติดดำดำ dark dark นะคะ เพื่อให้ได้ลุคที่ดูลึกลับแล้วก็น่ากลัวแบบนี้ เริ่มกันที่ผิวของเราในวันนี้นะคะ ผิวของเราเนี่ยต้องมีความ matte แล้วก็ต้องมีความซีดขาวกว่าปกติ วันนี้นะคะใช้เป็นตัว Estee Lauder นะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยมีความ matte แล้วก็เม็ดสีของเขาเนี่ยค่อนข้างทึบอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะบดบังสีผิวจริงของเราได้ดีนะ ก็ขาวอยู่ ถ้าปกติแล้วจริงๆอะถ้าปั่นแต่งนะมันจะมีแบบว่าเอาสีน้ำเงินนะผสมเข้าไปด้วยเพื่อจะตัดโทนเหลืองของตัวเองนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราบอกแล้วว่าเราจะเป็นผีแบบสวยอยู่นะคะ เราก็จะดูไม่น่ากลัวมากไม่หลอนมากนะ เราก็จะแบบขาวพอไม่ต้องถึงกับต้องตัดสีอะไรกันนะ มันก็จะได้ง่ายกับทุกคนที่จะแต่งตาม โอเค ลงรอบที่หนึ่งยังไม่พอลงอีกค่ะ แล้วอย่าลืมลงคอด้วยนะคะ ผีเราจะหน้าลอย แล้วลอยแต่หน้าก็ไม่ได้ เราต้องลอยทั้งตัวนะคะ ได้ผีดิบเราจำเป็นต้องสดใสไหมนิดนึงแล้วกัน อันนี้นะคะจะเป็นนาสี Light Vanilla นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมินินะที่มีขายใน Sephora นะเป็นรุ่นเล็ก ตัวคอนซีลเลอร์ของนานะคะก็จะมี pigment ที่ค่อนข้างแน่นนะแล้วก็กลบสีได้แบบสุดๆเลยนี่ก็เป็นสีที่แบบสว่างมากๆนะคะ ถามว่าทำไมถึงซื้ออันเล็ก เพราะว่ามันไม่ใช่สีผิวดิฉันนะคะ เกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะใต้ตาของผีสาวเราก็จะดูเต็มขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะมาลงแป้งกันค่ะ ต่อมาเราจะมาเขียนคิ้วนะคะ จริงๆแล้วคิ้วในวันนี้เราก็ไม่ได้เน้นมากนะ เราจะไม่แบบทำให้สีคิ้วมันจัด เพราะว่าบริเวณอื่นๆของเราเนี่ยมันจัดอยู่แล้วนะ มันจะแบบมันจะแน่นอยู่แล้วเนาะ อันนี้เราก็เอาให้มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ จริงๆสีคิ้วอ่อนน่ะ ถ้าสังเกตมันจะมีผีที่แบบไม่มีคิ้วเลย เออ มันก็จะมีความหลอนไปอีกแบบนึงนะคะ แบบนั้นก็ไม่อยากจะเป็นเน้นคิ้วมาก ไม่งั้นจะเต็มกันไปหมดแล้วหน้าเราก็จะดูเยอะแยะนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัว Benefit นะคะ Precisely My Brow Pencil นี่เขาจะมีสองหัวนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวแปรงแบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวดินสอ หัวของเขาอ่ะมันเล็กมากนะคะ ซึ่งชื่อเขาก็บอกแล้ว Precisely นะคะ ก็คือให้ความแม่นยำสำหรับคนที่ต้องการเขียนคิ้วคมๆ หรือว่าต้องการวาดเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แบบเป็นวาดเป็นเส้นคิ้วเลย ซึ่งวันเดี๋ยววันนี้เราก็จะวาดให้ดูเพื่อที่จะเติมหางคิ้วตรงนี้นะ เราก็จะเห็นหางคิ้วปันหายไปนะคะ ก็จะเติมแค่บริเวณหางคิ้วกับบริเวณที่มันแหว่งๆหายไปก็พอนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับคิ้วของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็ปัดคิ้วก่อน สีเขาอะเยอะมากๆเลยนะ มีเป็นประมาณเป็นสิบสีอะมีหลายเฉดหลายสีมากๆแล้วเหมือนรองพื้นเลยนะ Counter Benefit นะคะ ก็ไปลองดูได้ว่าสีแต่ละสีเนี่ยมันเข้ากับเรายังไง ตัวนี้ Medium Brown มันก็จะแบบใกล้เคียงกับขนคิ้วที่มีอยู่ตอนนี้เนอะก็คือมันจะเป็นขนคิ้วที่แบบสีไม่ไม่ได้เข้มมากนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น smudge proof นะคะ ก็คือไม่ไหลนะคะ กันน้ำนะคะ แล้วก็อยู่ได้นาน สิบสอง ชั่วโมง เราจะเติมแค่บริเวณหางคิ้วเท่านั้น แล้วก็มันจะมีตรงเนี้ยแหว่งๆหน่อย แล้วก็วาดเป็นเส้นๆ เสร็จแล้วคิ้วในวันนี้ง่ายปะมาต่อกันที่ดวงตานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาลง base ก่อน ตัวนี้เป็น Rare Beauty นะคะ เป็น eyeshadow base แล้วเราจะใช้ eyeshadow นะคะจาก palette นี้นะคะ ตัวนี้เป็น Anastasia Soft Glam Eyeshadow Palette นะคะ วัสดุด้านนอกของเขา packaging เขาอะตัวนี้แบบมีความ glam ก็คือใช้เป็นกำมะหยี่เนาะ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานจริงอะมันแอบจะเลอะเทอะง่ายนะ เพราะว่าเวลาเราทาตาเราก็มีความแบบใช้นิ้วบ่อยอยู่นะ เออ ก็อันนี้นะ ข้างในเขาก็จะมีกระจกมาให้นะคะ คือสีที่ใช้อะชอบมากเลยนะ ก็คือมันเป็นได้ทั้งสำหรับ everyday look แล้วก็ไปกลางคืนไปเที่ยวต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ มีทั้ง matte แล้วก็ shimmer ใน palette เดียว แล้วโทนสีเราจะดูโทนสีเขาก็จะเป็นแบบโทนร้อนๆนะ จริงๆคนบ้านเราผิวบ้านเราอะเหมาะกับ eyeshadow โทนร้อนอะ match ได้ง่ายกว่านะ ค่อนข้างสวย โทนสีหลักๆที่เราจะใช้นะคะ ก็คือสีดำสีแดงตรงนี้ แล้วก็เป็นโทนสีเอ่ออิฐตรงนี้นะคะ เธอดูเม็ดสีเขาแน่นมาก แล้วคือไม่มี fall out เลยนะ ถ้าเกิดสังเกตนะแบบแน่นดี เกลี่ยสีพื้นให้ทั่วเปลือกตานะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะสีสวยมากจริงๆนะเดี๋ยวเราจะใช้สีถัดมาก็คือสีมัลเบอรี่นะคะเราจะทาลงไปนะคะบริเวณหัวตาแล้วก็หางตาค่ะ แล้วเราจะใช้ตัวนี้นะแปรงที่เขาให้มานะเกลี่ย เพื่อให้มันกลืนกันมากขึ้นว้าวจากนั้นนะคะเราจะจิ้มสีมัลเบอรี่เนี่ยเหมือนเดิมนะมาทาบริเวณขอบตาล่าง เฮ้ยเริ่มมาแล้วนะอายแชโดว์ตรงนี้นะคะให้มันฟุ้งออกไปให้มันดูแบบวิงวิงออกไป ได้แล้วเนี่ยเริ่มมาเริ่มอยู่เลือดแล้วนะคะต่อมาเราจะใช้สีดำนะคะในการทาลงไปบริเวณเปลือกตานะคะชิดขอบขนตาเลย จากนั้นค่ะเราจะมาเขียนขอบตาล่างนะคะด้วยตัว เค วี ดี นะคะเอ่อ Tattoo Pencil Liner Long Wear Gel Liner ตัวนี้นะคะ ดินสอของเขานะคะเนื้อลื่นเขียนติดง่ายมากแม้กระทั่งตรงที่เป็น waterline ตรงนี้นะและเม็ดสีแน่นสุดๆ อันนี้เป็นสี Trooper Black นะคะก็คือสีดำเนี่ยแหละนะก็เราจะเห็นว่าเม็ดสีของเขาแน่นถึงแม้ว่าจะเป็น waterline อ่ะเราปะรอบเดียวอ่ะเข้มแบบนี้เลยนะบางตัวถ้าเกิดสมมติว่าเม็ดสีมันไม่แน่นอ่ะเราต้องนั่งฝนนั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็จะทำให้เราระคายเคืองตาได้ง่ายนะแต่ตัวเนี้ยเขาเม็ดแน่นแล้วก็ปะเดียวจบตัวนี้เป็น waterproof นะคะแล้วก็เป็น transfer proof ด้วยนะคะล้างออกยากมากอาจารย์เชื่อได้เลยว่าจะไม่หลุดไม่ไหลไปไหนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากทำขอบให้มันฟุ้งๆเบลอๆอย่างเงี้ยสามารถทำได้นะแต่ว่าจะต้องไวนิดนึงถ้าเกิดสมมติว่าเราทิ้งไว้แล้วเขาแบบเซ็ตตัวแล้วอ่ะเขาจะนิ่งสนิทเลยคือขยี้ก็ไม่ไปอ่ะกรีดตาล่างแล้วนะคะเราก็จะมากรีดตาบนด้วย เค วี ดี เหมือนเดิมนะ Kat Von D ตัว Tattoo Liner อันนี้เออบางคนอาจจะแบบเคยกรีดตาแล้วมีความแบบหนังตามันๆอะไรเงี้ยแล้วมีความเออเส้นไปติดอยู่บนนี้ก็ยังมีนะเออสำหรับตัวนี้แต่ภาพรวมก็คือว่าใช้ดีเพราะว่าสีเขาอะค่อนข้างแน่นเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกับตัวดินสอเมื่อสักครู่เนอะแล้วก็ตัวหัวพู่กันของเขาอะค่อนข้างที่จะคมกริบใครที่ต้องการความคมตัวนี้ก็ตอบโจทย์แล้วล่าสุดเจฟล่าขายแพ็คคู่นะตัวนี้ตัวพู่กันเนี่ยนะกับตัวดินสอเมื่อกี้ที่เราใช้นะพันสี่ห้าสิบถูกมากแต่ซื้อไปแล้วไงไม่ทัน จะเขียนหางตาให้ยาวออกมานิดนึงนะคะ แตะสีดำอีกนิดนึงแล้วก็มาไล่สีบริเวณขอบตาล่างเพื่อไม่ให้เส้น liner ของเราแบบดูคมเกินไปนะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราต้องการเพิ่มความ glam คือเป็นผีละแต่ว่าติดหรูอยู่ก็เลยต้องมีกากเพชรนิดนึงนะคะเราใช้ palette ตัว Huda Beauty นะคะ The New Nude Eyeshadow Palette ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะมีสีที่เป็นตัวนี้ Metallic ม่วงๆแดงๆนะคะ เราจะเอามาลงบริเวณกลางตา เสร็จแล้วนะคะเราจะมี glitter ตรงนี้ที่เป็นสีแดงเนี่ยชื่อว่าสี Excite นะคะตบลงไปอีกกลางตาเป็นผีติด glam เดี๋ยวเราปัดขนตานะคะ แล้วก็ติดขนตาแป๊บหนึ่งโอ้โห พอติดขนตาแล้วคือตาโตมากขนตาหรือไข่แมงมุมอะยาวขนาดนี้นะ คือปกติเวลาเราแต่งหน้าที่แบบเวอร์เวอร์หรือว่าแต่งหน้าแฟนซีนะคะขนตาเราต้องแบบสะพรึงนะคะ ยิ่งกว่าเพื่อให้มันรับกันนะคะ ตัวที่เราใช้ contour เนี่ยก็คือตัวปกติที่เราใช้ <laughs> ก็คือ Smashbox The Kylie Contour ตัวนี้ แต่ว่าบางคนอ่ะเขาจะใช้สีที่เป็นโทนออกเหลืองๆหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ไม่ได้จริงๆนะยังไงก็ต้องเป็นโทนที่แบบออกเทาๆหน่อยเนื่องจากเราเป็นผีฝรั่งนะคะดั้งเราก็ต้องโด่งอยู่ บริเวณแก้มตรงนี้นะคะ เราจะทำให้แก้มเราต่อเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นนี้แล้วก็ลงมา เพื่อจะให้หน้าเราดูต่อ เพราะเรากินแต่เลือดไง แก้มเราก็จะแบบไม่อ้วน ก็จะหน้าเราก็จะไม่ chubby เพราะเราเรากินแต่เลือด ถ้าใครหาไม่เจอให้ดูดแก้มนะคะ เราจะวัดลง option สำหรับคนที่อยากดูหลอนกว่านี้นะ ก็คือ shading ที่เราจะใช้อะใช้สีเทาได้เลยนะ ใครมีแบบอายแชโดว์ที่เป็นเทาแบบ matte matte นะ แล้วแบบแล้วเราลงรองพื้นที่ขาวพอนะ ไม่งั้นจะดูแปลกมาก เราต้องลงรองพื้นที่ขาวจริงๆ สุดท้ายแล้วในส่วนของปาก ปากเราจะแบบมีความขอบฟุ้งๆเบลอๆแล้วมันมีสีเนาะ แล้วสีมันก็จะซึมๆเลอะๆ เราจะไม่แบบทาแบบกริบๆนะ ตัวนี้เราจะใช้เป็น แม็กสี Russian Red นะคะ ทานี้ คือทาให้ทั่วแต่ไม่ทาแบบให้สีแบบเต็มๆนะแล้วก็ทาแบบเกลี่ยๆเพราะสีเต็มจริงๆของของ Russian Red เนี่ยค่อนข้างแบบแดงมากนะแดงสดเลยขอบมีความเบลอสีที่เราจะใช้แบบจริงๆจังๆก็คือจะเป็นตัวนี้ แม็ก Powder Kiss Liquid Lip Color ตัวนี้นะนะแดงมันจะเป็นแดงเข้มๆแดงเลือดเลยแหละเราจะทาข้างในปากแล้วเดี๋ยวเราค่อย blend ออกมานะ ค่อยๆ blend นะคะ ไม่ให้เป็นขอบให้มันกลืนกับสีที่เราลองพื้นไว้ทีแรก เราจะใส่ความ dark แล้วก็ใส่เงาลงไปที่ปาก คือถ้าเรามีลิปสีดำเราใช้ได้ แต่วันนี้อย่างที่บอกเราจะใช้ Product ที่ไม่ต้องซื้อใหม่ที่เรามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็น eyeliner เค บี ดี Tattoo Pencil Liner ที่เมื่อกี้เราเขียนขอบตานั่นแหละ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันได้หรอ เขียนขอบตามาเขียนปาก โดยตามหลักแล้วนะคะ การผลิตเครื่องสำอางเนาะ ตากับปากเนี่ยเขาก็จะใช้สีเกรดเดียวกันนะคะ ก็จะใช้สีที่ค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงเนาะเราก็สามารถใช้ได้ เราจะลงเงานะคะ ด้านในยิ่งกว่าเมื่อกี้ที่เราทานะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเงาให้ตัวเองเนี่ยดูมีปากกระจับปากครุฑมากขึ้น แล้วก็พยายามเกลี่ยนะคะ ให้มันดูไล่สีที่สวยงาม สุดท้ายเราจะเพิ่มมิติไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ นั่นก็คือเราจะใส่ gloss เข้าไป ตัวนี้เป็น Smashbox Gloss Angelus Extra Shine ตัวนี้มันจะเป็นแบบ gloss ใสๆนะที่จะลงไปบนปาก เนี่ยบอกแล้วเป็นผีติดแกลม ความฉ่ำเรียบร้อยขององค์ราชินีไปแต่งตัวแต่งองค์แต่งเครื่องสักครู่เป็นยังไงล่ะพวกมนุษย์แต่งตัวเรียบร้อยนะคะใส่คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์สวยมาก <laughs> ไม่ได้รอให้ใครชมเลยนะคะอ่ะข้อแนะนำการแต่งตัวนะเออด้วยความที่เราอยู่มานานนะคะเราเป็นอมตะเนี่ยก็ choker ที่ดูวินเทจหน่อยนะมันก็จะเข้ากับเราก็จะทำให้เราดูเป็นแบบแวมไพร์ queen ที่สมบูรณ์แบบนะคะผมเผ้าเราก็อาจจะเก็บเรียบนิดนึงนะคะเสยขึ้นให้ดูดุร้ายแค่นี้นะคะเราก็พร้อมที่จะขย้ำคอหนุ่มหล่อๆแล้วก็ลองไปแต่งตามกันดูนะคะว่าผลลัพธ์เป็นยังไงได้เหยื่ออะไรมาบ้างนะคะก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะแล้วก็ถ้ารักถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม Make it luxy และช่อง GURUCHECK ด้วยนะคะบ๊ายบาย